ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปต่อกันที่จังหวัดลำปางค่ะ แวะชมพระธาตุกลับหัวที่วัดพระธาตุลำปางหลวง and heading to ขึ้นบันได สามร้อย กว่าขั้นที่พระธาตุดอยสุเทพ ต่อด้วยช้อปปิ้งที่ถนนคนเดินวัวลาย พร้อมทั้งปักผมสวยๆแบบสาวล้านนา
เราจะซื้อเสื้อแบบที่เราตามหาไหมอ่ะ
และนี่ก็จะเป็น outfit ชุดทำงานของพวกเรานะคะ เป็นชุดมะฮ่อมแล้วก็มีบัตรนะคะ
วันทำงานของเรานะคะ
ออกเดินทางไปลำปางกันเจ้า อันนี้ก็จะเป็นขนมที่เราได้มาเมื่อวานนะคะ และเนื่องด้วยระยะทางจากสุโขทัยไปลำปางนะคะ มันใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมงนะคะ ซึ่งใน สี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็เป็นหน้าที่ของเรานะคะ ที่จะขึ้นมา entertain เพื่อนๆ หรือว่านักท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยคร่าวๆนะคะ ที่พวกเราเล่นกันค่ะทุกคน
คอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้างอยรอคอยอายเต้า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 
ก็คือเล่นเกมร้องเพลงลงท้ายด้วยพยัญชนะนั่นเองนะคะ ความจริงเราเล่นกันเยอะมากเลยนะทุกคน หรือพูดได้เลยว่าเป็นวันหนึ่งที่เราพูดมากที่สุดเลยก็ว่าได้เลยนะคะ หลังจากที่เดินทางกันมาแล้วสักพักนะคะ ในที่สุดเราก็มาถึงพระธาตุลำปางหลวงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และตรงส่วนนี้นะคะ ภูมิใจนำเสนอให้ทุกคนดูก็คือนี่เป็นพระธาตุกลับหัวนั่นเองนะคะ ความจริงก็คือเป็นแสงที่มันสะท้อนตกกระทบลงมานะคะ ก็เลยเห็นเป็นรูปร่างแบบนี้ก็เลยเรียกว่าพระธาตุกลับหัวนั่นเองค่ะ
หนูจะเห็นว่าเสามีการเขียนลายรดน้ำนะคะ แต่เดิมสีเหลืองๆที่หนูเห็นนั่นมันคือทองคำเปลวทั้งสิ้นนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นโครงสร้างของการที่จะมีลักษณะของหลังคา ภาษาไทยนะลูกหนูจะเคยได้ยินคำหนึ่งที่เราเรียกว่าคอ คอแบบคอเราค่ะ เขาเรียกว่าคอสอง คอกับเลขสองนะคะ มันคือตัวของเนี่ยค่ะ ตัวของแผ่นไม้กระดานที่หนูเห็นตรงกลางเนี่ยค่ะ คือการยืดหลังคาให้สูงขึ้นไป
อ่า
ตอนนี้พอยืดหลังคาให้สูงขึ้นไปเนี่ยมันมีเนื้อที่เพิ่มขึ้น เขาก็เลยเขียนรูปไว้ ให้หนูเข้าใจง่ายขึ้น คนโบราณเขาไม่สามารถจะอธิบายปรัชญาอะไรเกี่ยวกับความเชื่อได้ สิ่งเดียวที่ทำให้ทุกคนทุกชาติทุกภาษาเข้าใจคือรูปวาด ฉะนั้นเวลาเขาจะอธิบายอะไรเขาจะเขียนเป็นรูปให้คนมองและเข้าใจ นี่แหละคือสิ่งที่คนโบราณเขาเขียนภาพจิตรกรรม ไม่ว่าจะเป็นภาพจิตรกรรมบนฝาผนัง ภาพจิตรกรรมบนผ้าที่เรียกว่าผ้าบดนะคะ มันเล่าเรื่อง มันเป็นจิตรกรรมเล่าเรื่องทั้งสิ้น
หลังจากที่เที่ยวชมพระธาตุเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะกลับไปที่รถกันค่ะ และในขณะนี้เรากำลังเดินทางไปรับประทานอาหารกลางวันกันนะคะ ที่ร้านนี้เลย พอทานข้าวเสร็จปุ๊บเราก็ไปต่อกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
วันนี้มาพบกับมาคุเทศพี่ตังนะคะ ในช่วงบ่ายนี้ เป็นยังไงคะอาหารที่เพิ่งทานไปอร่อยหรือเปล่า
แซ่บเนาะแซ่บอีหลี
ชอบทานเมนูไหนที่สุดคะที่แบบว่าเป็น the best เลย
ต้มอึ่งจ้า
สำหรับมัคคุเทศก์พี่ตังกับพี่บีมนะคะ ลงขันกันสองคนแล้วว่าเมนูที่ enjoy ที่สุดของเราสองคนก็คือยำมะพร้าวอ่อนนะคะ อร่อยไหมทุกคนว่า
อร่อยค่ะ เลิศมากเลย
A few moments later.
แล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงแรมที่เชียงใหม่แล้วนะคะ พอหลังจากที่เราเอาของขึ้นไปเก็บบนห้องเสร็จปุ๊บ เราก็มาต่อรถแดงนะคะ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ดอยสุเทพกันค่ะ จัดไปฮะ สามร้อยขั้นจุกๆ
ยังไหวอยู่นะวัยรุ่น ไปต่อไหมฮะ ไม่มี ไม่เหนื่อย ถึงแล้ว เย้ ความรู้สึกณตอนนี้นะคะ รู้สึกไงบ้างคะเซเลบ
มาครั้งเดียว ครั้งเดียวเท่านั้น
จากนั้นพี่สร้อยก็พาพวกเราขึ้นมาชมวิวเมืองเชียงใหม่กันนะคะ แล้วก็เห็นสนามบินเชียงใหม่ด้วย
We used to have each other's playlists. No, no. Used to be each other's best friend.
ตอนนี้นะคะเราก็เดินลงมาจากที่ดอยสุเทพแล้ว ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
สบายชิวๆก็คือสบาย
โอ้โห ตัดไปที่ภาพตอนขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งกันแล้วนะคะ เราใกล้จะแบบใกล้จะแบบเป็นอิสระแล้ว เย่เราใกล้จะทำงานเสร็จแล้ว
วันนี้เราจบแล้ว
เย่เดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นที่ถนนวัวลายกันต่อนะคะ ใช่ คาดหวังเป้าหมายไว้เท่าไหร่คะ
สิบล้าน
เยี่ยมเลยสิบล้านสิบล้านต้องเป็นของเรา
Covers alone this time, but everything I see is still.
ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะเพิ่งลงมาจากดอยสุเทพคือแบบ <gasps> ฉันเวียนหัวมากเลยเว้ยแกแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็หกโมงครึ่งนะคะ เราก็จะลงไปทานข้าวกัน จากนั้นก็จะหมดวันแล้วเย่แล้วเราก็จะไปเดินเล่นกันต่อที่ถนนบัวลายนะคะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ทุกคนดูว่าดูกันว่าที่นั่นมีอะไรนะคะ เพราะว่าเราเองก็ยังไม่เคยได้ไปที่นี่เหมือนกัน ก็ตื่นเต้นแล้วก็คาดหวังเหมือนกันนะคะว่าที่นี่จะมีอะไรน่าสนใจอะไรบ้าง เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูนะคะ
เรามาถึงตลาดแล้ว ตลาดนี้ก็คือตลาดอะไร ถนนคนเดินใช่ปะ
วัวลายใช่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 เดี๋ยวถ่ายให้ดูซื้ออะไรดี
เดี๋ยวไปดูกันเยอะ
อันนี้ก็คือคนมาเดินเยอะมากเลยนะทุกคนเราก็เลยต้องแบบว่าตัวติดกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวหลงนะฮะ
เราจะซื้อเสื้อแบบที่เราตามหาไหมอ่ะ
แกฉันมาเจอน้องช้างน้อยเพ้นสีคือแบบมันน่ารักเว้ยแกตัวกระจุกกระจิกนี่ก็คือตัวละห้าสิบบาทนะคะตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ร้อยหนึ่งนะทุกคนแต่แบบเราไม่ได้ซื้อมาด้วยอะรู้งี้เราน่าจะซื้อมาด้วยเนอะแต่ตอนนั้นเราคิดว่าเอ๊ะถ้าซื้อมาฉันจะเอาน้องมาทำอะไรก็เลยแบบไม่ซื้อดีกว่าแต่พอแบบกลับมาดูแล้วแบบมันน่ารักอะฉันอยากได้อะแต่ฉันไม่ได้ซื้อน้องมา เสียดายนะคะ อ่ะที่ถนนคนเดินวัวลายนะคะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราจะรวบรวมแล้วก็ถ่ายมาให้ทุกคนดูกันนะคะ และทุกคนคะเราก็เจอสิ่งที่เราอยากทำแล้วเย้นั่นก็คือปิ่นปักผมนั่นเอง
ผมประมาณนี้ได้ไหมคะ อ่า ขออนุญาตเลือกสักพักนะคะ สวยอ่ะ ปักฟรีนะคะทุกคน
พอหลังจากที่เราเลือกปิ่นปักผมได้แล้วนะคะเราก็มาให้เขาทำผมให้นะคะปิ่นปักผมอันละสี่สิบบาทนะคะส่วนทำผมนี้ก็คือทำฟรีนะคะ
สิ่งหนึ่งที่ complete ไปแล้วนะคะ เราได้ทำผมปักปีนในของพี่เกด อยู่ข้างไหนข้างนี้ อีกค่ะเออสวยใช่ปะมีอะไรห้อยตุ้งติงตุ้งติงที่หัว
ไม่แต่คือไหนวะแต่คือทำไม่ได้แล้วนะหลังจากนี้ก็คือทำไม่ได้แล้วนะทำเองไม่ได้แล้วนะ
เลิศเลิศเลิศ ชอบชอบชอบ ใช่ต้องมาทำที่เชียงใหม่ ถึงแบบว่าต่อให้บอกว่าแบบทำเองก็ได้ใช่ไหมแต่แบบว่ามันไม่ได้ feel ไงเรามาเชียงใหม่ทั้งทีแล้วก็แบบ อุ๊ยเป็นสาวเหนือ อู้กำเมืองอะเจ้า <laughs> ต่อไปเป้าหมายของเราคือหาเสื้อ
หาเสื้อ
เสื้อ ใช่จะเจอไหม
ก็คือจะเปลี่ยนทั้งตัวเลยไหม
<laughs> เปลี่ยนทั้งตัวทั้งเซตให้เข้ากับธีมเนาะ
Now, what you know where the kitty's at walking up on the toes.
เสื้อแบบกระสลอง
พี่เนี่ยหอยให้น้องกินอะไรนะ
กูจะกินแกงหอยวันนี้ <laughs> แกงหอย
เนี่ยให้น้องกินแน่ นี่สีขาวสวยออม
กินแน่แล้วเลย <laughs> ปิ่นราคาเท่าไหร่ล่ะคะ อ่าร้อยเดียว
ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อนะคะก็ขอเดินดูก่อนละกันนะคะอย่างที่เห็นนะทุกคนคือแบบคนเยอะมากแล้วมันก็มีสิ่งหนึ่งที่สะดุดตาเราเข้านะคะ
เราจะมาชิมอันนี้กันนะคะ อร่อยไหม ได้อยู่ ได้อยู่เท่ากับ ได้อยู่เท่ากับ อืม อร่อยนะ แต่ฉันชอบอะอร่อยอร่อย รสอืม
Place, but your heart's still in mine.
และแล้วเราก็หนีไม่พ้นกับเสื้อกาสลองนะคะ แหมตามรอยของจริง กว่าจะเลือกได้นะคะทุกคน
ถึงห้องแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยสุดๆเลย เดินไปแบบ เราเดินไปตรงตลาดเพื่อหาจุดสิ้นสุดของมันนะคะ มันก็ไม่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 มีจุดสิ้นสุดแล้วก็เลยถอยกลับนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเราได้เสื้อกาสลองมาด้วยตัวหนึ่งนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ให้ดูนะคะ ทุกคนใส่คู่กับเกงช้าง เดี๋ยว วันนี้ก็ขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ ไว้เจอกัน วันพรุ่งนี้ค่ะ วันที่เราเป็นนักท่องเที่ยวอีกทีนะคะ <sighs> ขอข้าเจ้าขอตัวไปนอนก่อนนะเจ้าที่
นี่เช้าวันต่อมาที่สุดแสนจะสดใสของเรานะคะ เราได้กลับมาเป็นนักท่องเที่ยวอีกครั้งแล้วค่ะ
ไปอย่างเมื่อคืนเนี่ยค่ะตัวบ้าน
กาสลองค่ะ
แล้วไปเลี้ยว
ไอเราก็คือ energy ล้นสุดแล้วก็หันมาดูทางเพื่อนนั้นก็
ประตูสวนดอกประตูนี้นะคะ เป็นประตูที่ตรงไปยังวัดสวนดอกด้านหน้าเนี่ยค่ะ ซ้ายมือจะเป็นวัดสวนดอกหรือว่าวัดบุปผารามที่เราคุยกันเมื่อวานนี้นะคะ ว่าเจ้าดารารัศมีนะคะ ก็ยังอยู่ที่นี่ค่ะ
อ๋อ
พระอัฐิของท่านก็อยู่ที่นี่
และที่แรกของเราในเช้านี้นะคะก็คือวัดเจดีย์หลวงวรวิหารนั่นเองค่ะ วัดเจดีย์หลวงวรวิหารแห่งนี้นะคะ ก็สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าแสนเมืองมารนะคะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมคะว่าที่เนี่ยเคยเป็นที่ประดิษฐานของพระแก้วมรกตมาก่อนด้วยค่ะ
ของบันไดนาค อันนี้แหละค่ะที่ก็ถือว่าเป็นบันไดนาคที่งามที่สุดของเมืองเชียงใหม่
จากนั้นพวกเราก็เดินชมรอบๆพระอารามนะคะ ซึ่งจะมีบันไดจริงๆแค่บันไดเดียวนะคะ ที่เหลือเป็นบันไดหลอก แล้วก็มีฐานช้างล้อมค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็บูรณะขึ้นนะคะ
ตัวของหน้าบานล้านนา เห็นเสาไหมคะนะคะ ลักษณะของเสาและปลายเสามีบัวปลายเสานะคะ
บัว
ลักษณะของเอ่อช่อฟ้า
บัวปลายเสา
ไม่มีใบละกาเห็นไหมคะ
ช่อฟ้า
ไม่มีใบละกา ฉะนั้น
ไม่มีบาลากา
อันนี้คือหนึ่งในต้นแบบของวิหารล้านนา
จากนั้นเราก็เดินมาต่อกันที่วัดพระสิงห์นะคะ ซึ่งวัดนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธสีหิงค่ะ พระสิงห์หรือว่าพระพุทธสีหิงนะคะ มีความสำคัญอย่างไรก็คือเป็นพระพุทธรูปที่คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของที่นี่นะคะ ถ้าไม่มาดูแล้วก็ถือว่าพลาดเลยนะคะ ก็คือจิตรกรรมฝาผนังนั่นเองค่ะ ซึ่งจะบ่งบอกถึงเรื่องราววิถีชีวิตและก็นิทานชาดกต่างๆนะคะ ที่เขาได้วาดไว้ค่ะ
เรากำลังจะกลับมอกันแล้วนะคะ เราเที่ยวเสร็จแล้วค่ะ เอออยากเห็นอยากเห็น
เดินทางไปซื้อของฝากกันค่ะทุกคน แกแล้วฉันก็ไปสะดุดตาอันหนึ่งเว้ยซึ่งมันแบบน่าสนใจมากเป็นหนอนอบแห้งนะคะ แต่ว่าพอดูราคาแล้วแบบ <gasps> ไม่สู้ดีกว่านะคะ
อุ้ยเสื้อแบบกาซาลองอีกแล้วทุกคน
แล้วเราก็มาดูเสื้อผ้านะคะ ดูไปดูมาเรากะว่าแบบเออตัดสินใจซื้อไปฝากหมาม่ากันดีกว่านะคะ ของเราก็ได้มาเป็นตัวนี้นะคะ สองร้อยสามสิบเก้า บาทจ้า พอหลังจากละลายซับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้เวลากลับมอศิลปากรเพชรรีที่รักของเราแล้วล่ะค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นของกิจกรรมรางวัลจากเพื่อนบริษัทสามนะคะ ที่เราเล่นได้ เย้
Sway for a minute, the plane moves side to side.
เราก็มาถึงที่ห้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อคืนเราก็มาถึงที่มอเป็นเวลาตีสามกว่าๆนะคะ ก็ขนของตึ๊ดๆๆนั่นๆก็คือแบบอืมเหนื่อยเอาการเลยทีเดียว ดูจากขอบตาแล้วนะคะทุกคน ก็คือเราเดินทางกันประมาณกี่ชั่วโมงนะ ก็หลายชั่วโมงอยู่นะคะ ก็จะบอกว่าทริปเหนือนี้นะคะเป็นทริปที่สนุกมาก เป็นทริปแบบบริษัททัวร์จำลองที่แบบว่าไม่ค่อยเคร่งเครียดเหมือนทริปการนะคะ ความจริงทริปการอะเราไม่ได้อัดให้ทุกคนดูเว้ย แต่ว่าเราเป็นไกด์นะคะ ทุกคนก็เลยแบบ รับบทบาทที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียวนะคะ เลยไม่ได้บล็อกอะไรให้ดูมากนักค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ทริปนี้ก็คือเป็นทริปที่ผ่อนคลายมาก ไกด์พี่เลี้ยง เอ่อ ก็คือแบบ nice มาก ใจดีมากนะคะ ได้ความรู้เยอะแยะเลยที่แบบว่าแบบหาได้จากในหนังสือได้ยากอะค่ะ เขาก็ มีความรู้แน่นแล้วก็แบบเราได้รู้อะไรที่ไม่เคยรู้ต่างๆ นานา ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ที่ดีมากๆเลยค่ะ ก็เราชอบมากเลยที่เพื่อนๆแบบว่าสนุกไปด้วยกันเราเล่นกัน แล้วก็อีกอย่างนะทริปนี้ก็ทำให้เราแบบว่ารู้จักกับเพื่อนๆเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ก็ ชอบทริปนี้มากๆเลยค่ะสำหรับทริปเหนือของเรานะคะ ที่เราบล็อกมาเก็บภาพบรรยากาศต่างๆนานามาให้ดูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูบล็อกของเราจนถึงตอนนี้นะคะ ก็ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง บาย
When you're on my side, high up in the sky.